มาครับวันนี้พามาดูนะครับแสงแรกนะครับของปี 68 นะฮะณโขงเจียมนะครับริมโขงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาดูครับมาดูกันพร้อมกันครับ เป็นไงฮะ บรรยากาศท้องฟ้าที่กำลังทอแสงสีทอง นะครับงดงามนะครับก็ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ มาครับมาลุ้นไปพร้อมกันครับ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหน นะฮะ บรรยากาศตอนเช้าก็อุณหภูมิก็อยู่ที่16 องศานะครับนี่ครับเริ่มแล้วฮะ เริ่มแสงสีทองเข้ามาแล้วครับ เริ่มแล้วแสงสีทอง สวยงามนะครับแสงแรกของปีครับ ดูครับขึ้นยังครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ กำลังจะขึ้นครับโอ้โหสว่างสดใสจริงๆครับ แสงแรกของปีครับ เหลี่ยมๆขึ้นมาแล้ว เหลี่ยมๆขึ้นมาแล้ว ยังครับยังไม่ขึ้นเนี้ย ก็รอหน่อยครับรอหน่อย นี่แสงแรกของปีครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆโอ้โห กำลัง ขึ้นมาตามเทือกเขาเลยนะครับ ดูครับ มาแล้วมาแล้วครับสวยงามจริงครับท่านผู้ชมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเริ่มมาครับเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ความสวยงามครับ ขึ้นมายังขึ้นมายัง ใกล้แล้วครับอีกนิดนึงอีกอึดใจหนึ่ง รออีกหน่อยครับ ไม่นานเกินรอครับแต่ก็ชม ความสวยงามไปพร้อมกันนะ ดูครับดูครับ ขึ้นมายังครับ ขึ้นมายังครับ ขึ้นมาหรือยังครับนี่กำลังขึ้นมาแล้วครับมีขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห พระอาทิตย์ยามเช้าฮะ สดใสเสมอครับโอ้โหสวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ สวยไหมครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ฮะแสงแรกของปี68นะครับโอ้โห สวยจริงๆฮะณโขงเจียมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโอ้ความสวยครับโอ้โหเต็มดวงแล้วครับ เต็มดวงแล้วเต็มดวงแล้วโอ้โหสวยงามจริงครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากๆนะฮะ โอ้โห สวยเลยครับ